การจัดการขยะนับว่าเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทย ขยะจำนวนมหาศาลที่เกิดในแต่ละวัน ได้ทวีความรุนแรงถึงขั้นวิกฤต โดยขยะที่พบมากที่สุดเกินกว่าครึ่งนั้น เป็นขยะอินทรีย์ที่ย่อยได้ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเศษอาหารที่เหลือทิ้ง วิธีการส่วนใหญ่ในการกำจัดขยะในปัจจุบัน ใช้วิธีเผา และวิธีฝังกลบ ซึ่งถ้าหากกำจัดไม่ถูกวิธี จะเกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น ทำให้เกิดปัญหามลพิษ และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปทั่วประเทศ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดการคิดค้น วิจัย และพัฒนา นวัตกรรมเครื่องแปลงขยะเศษอาหาร ให้เป็นดินอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ ที่เรียกว่า ไบโอเอ็กเซล ซึ่งมีกระบวนการการทำงานดังนี้
สำหรับวิธีการใช้งานเครื่องแปลงขยะอันดับแรกนะครับ เราจะทำการเปิดเครื่อง จากนั้นเราจะนำเศษอาหารหรือเศษวัชพืชใส่ลงในเครื่อง เพื่อทำการบดย่อยเศษอาหารให้ละเอียด จากนั้นเครื่องจะทำการรีดน้ำและเศษอาหารออก เพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งน้ำหมักชีวภาพตัวนี้สามารถนำไปรดผักและพืชช่วยเร่งการเกิดรากและการเจริญเติบโตได้อีกด้วยครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการผสมเศษอาหารให้เข้ากับเชื้อจุลินทรีย์ซุปเปอร์แบคและกากน้ำตาล จากนั้นก็จะทำการหมักทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเกิดการย่อยสลายเป็นดินอินทรีย์ที่สมบูรณ์ สำหรับดินที่ได้มานะครับ ผ่านการตรวจวิเคราะห์พบว่ามีค่าธาตุสารอาหารรวม และอินทรีย์วัตถุเทียบเท่า หรือสูงกว่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ตามที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด เกษตรกรสามารถนำไปใช้ในราคาที่ประหยัด เป็นการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ และยังส่งต่อสุขภาพที่ดีให้แก่ผู้บริโภค
นับได้ว่าเครื่อง ไบโอเอ็กเซล เป็นตัวช่วยที่สำคัญในการบริหารจัดการขยะเศษอาหาร ให้แก่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ใช้บุคลากรในการทำงานน้อย ทำความสะอาดง่าย ติดตั้งง่ายในพื้นที่ที่จำกัด มีระยะเวลาในการรับประกัน หนึ่ง ปี นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน และยังร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน